รรคเนี้ย
คราวนี้โฟกัสไปที่ไทรวมพลังวันนี้ต้องเรียกว่าม้ามืด
ค่ะ
ต้องเรียกว่าหักปากกาเซียนจริงๆไม่ใช่แค่สี่ที่อุบลนะจริงๆสสเขตของไทรวมพลังเขาได้รวมทั้งสิ้นห้า
ที่สุราษฎร์
สสด้วยกันปรากฏว่า
สุราษฎร์เขตสาม
เขาได้ที่สุราษฎร์ด้วย
สุราษฎร์เขตสามได้มาอีกสส
เอาเพจม้ามืดขึ้นจอเลยนะครับ
นี่
นี่
แล้วยังได้บัญชีรายชื่ออีก
สรุปนะเที่ยวนี้เขาได้หก
ใช่ไม่ธรรมดา
ประกอบด้วยห้าเขตกับอีกหนึ่งปาร์ตี้ลิสต์
อืม
โอเคนะ
เอาไปเลยหนึ่งเก้าอี้รัฐมนตรี <laughs>
<laughs> เอาเอาช่วยว่าการไปก่อนได้ไหม
ก็ช่วยว่าการได้แหละถ้าหกสสช่วยว่าการได้
เอาช่วยว่าการไปก่อน เอาช่วยว่าการไปก่อน
เอาไปหนึ่งเก้าอี้อืม
ด้วยความเคารพนะ อุบลเขตสองอุบลเขตสามอุบลเขตเก้าอุบลเขตสิบคว้าเรียบ
เขตเก้า ใช่ค่ะ
และข้ามไปได้สุราษฎร์เขตสาม
ค่ะ
วชิราภรณ์กาญจนะ
อืม
ลูกสาว
ของ
บ้านใหญ่ชุมพลกาญจนะที่สุราษฎร์ผมก็แปลกใจคุณชุมพลกาญจนะ
มาอยู่กับไทย
อีกหนึ่งบ้านใหญ่ของสุราษฎร์คิดอย่างไรจึงส่งลูกสาวมาลงกับไทรวมพลังอันนี้น่าคิดมาก
แล้วก็ได้ไง
ได้อยู่แล้วลูกสาวบ้านใหญ่ชุมพลกาญจนะ
<laughs> เออ
ถูกไหมฮะทีนี้ และเสียงพรรคก็ได้พอที่จะมีปฏิริษีหนึ่งด้วย
ใช่ค่ะ
กังฟูหัวหน้าพรรคอันดับหนึ่งได้เลย
วัศวัฒน์พวงพรศรีก็เป็นสสด้วย
โอเค เอาละครับต่อสายไปเปิดใจมามืด
คุณกังฟูนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับคุณกังฟู
สวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับพี่ดนัยพี่อมรรัตน์ครับ
ครับ
อืมถูกมองว่าเป็นม้ามืด
ขอเปิดกลยุทธ์ม้ามืดไทรวมพลังสักนิดสิครับที่จังหวัดอุบลกวาดมาสี่เขตกวาดมาสี่สี่ส
ครับ
ส
สได้อย่างไรครับใช้กลยุทธ์อะไรครับที่อุบลเนี่ย
ก็เราอยู่ทุกสถานการณ์กับพี่น้องนะครับพี่ดนัยเหมือนตอนปีหกหกใช่ไหมครับตอนที่เลือกตั้งครั้งแรกที่เราได้มาสองคน
ครับ
ค่ะ
ครับ
ก็คือตอนนั้นเราก็ลงพื้นที่ให้ผู้สมัครไปลงพื้นที่ตั้งแต่ตอนโควิด
ครับ
ครับพอไปดูแลส่งผู้ป่วยไปโรงพยาบาลสนามอะไรแบบนี้ครับ
ครับ
ก็อยู่กับเขาตั้งแต่
อ๋อ
ครับ
สถานการณ์ยากลำบากอยู่กับเขาพอมาปีหกเก้าที่เลือกตั้ง
ครับ
ก็มีสถานการณ์ชายแดน
ครับ
ผู้สมัครก็อยู่กับเขาเหมือนกันบางพื้นที่มันเป็นพื้นที่ชายแดนนะครับพี่ดนัย
ครับ
ค่ะ
เราก็อยู่อยู่กับเขามาตลอดแล้วด้วยความที่บ้านผมห่างจากช่องอานมาสิบกิโล
ครับ อืม
ผมนอนอยู่ชายแดนกินอยู่ชายแดนไม่ใช่ว่าไปเช้ากลับเย็นอะไรแบบนี้ครับคือ
อืม
ไป
อยู่ที่
อืม
คลุกคลีไป
นั่นเลย
อืม
คลุกคลีอยู่กับชาวบ้านว่างั้นเถอะลงพื้นที่แบบ
ครับ อยู่กับเขาตลอดใช่ครับ
อืม
อืม
คือบ้านผมก็อยู่ตรงนั้นด้วยครับพี่อมรรัตน์ก็เลยทำให้
อืม ครับ
เวลามีปัญหาอะไร
มาลงไปเร็ว
ไม่ว่าจะเป็นทหารแนวหน้าหรือมันเป็นพี่น้องประชาชนตอนบี
ค่ะ
เอ็ม ยี่สิบเอ็ด
ครับ
ลงมาผมก็พาอพยพออกไป
ครับ ครับ
ตอนบี เอ็ม ยี่สิบเอ็ด ลงไปที่บ้านควันยังขโมงอยู่ผมก็ไปดูช่วยแบบนี้ครับคือ
ครับ
เราทำในสิ่งที่เราทำเพราะว่า เราเป็นพรรคการเมืองที่อยู่ตรงนั้น
ครับ
ถึงแม้ว่าตอนนั้นผมยังไม่ได้เป็นสสผมก็ทำมาตลอดโดยที่ไม่ได้คิดว่าจะต้องไปไปหาคะแนนเสียงนะครับเพราะว่าอยู่ตรงนั้นทำมาเพราะว่า
ครับ ครับ ครับ
ด้วยความที่จิตสำนึกความรักอธิปไตยแล้วก็บ้านเราอย่างเงี้ยครับก็ก็ต้อง
ครับ
อืม
ไปทำครับ
ครับครับด้วยความเคารพกังฟู ด้วยความที่เป็นเจ้าของโรงแป้งมัน
ครับ ครับ
แล้วอุบลก็มีไร่มันสำปะหลังเยอะอันนี้เป็นอีกหนึ่งปัจจัยอีกหนึ่งแรงดึงดูดที่ทำให้ได้สสตั้งสี่คนด้วยหรือเปล่า
เอ่อไม่นะครับพี่เพราะว่าจริงๆแล้วชาวไร่ใช่ไหมครับที่เขาปลูกมันสำปะหลังกับโรงงานนะครับ
อืม อืมอืม
สินค้าการเกษตรทุกอย่างเวลาขึ้นลงแบบนี้ครับ
ครับ
เขาก็จะรู้สึกว่าเออทำไมรัฐบาลไม่ดูแลหน่อยทำไมราคามันปล่อยให้ราคามันลง
ครับ
ถูกไหมครับแต่เวลาราคาขึ้นก็จะปกติไม่ได้ว่าอะไรอย่างช่วงเนี้ย
ครับ
ราคาขึ้นถูกไหมครับผมจะเห็นด้วยให้ปิดด่านกับกัมพูชาไปเลยถึงแม้ว่าบริเวณอุบลราชธานีผู้ประกอบการไม่ได้ซื้อจากกัมพูชา
อืม ครับ อืม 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 อืม
นะครับแต่มีจังหวัดอื่นที่ซื้อแบบนี้
ค่ะ
อืม
มีระบบโควต้าจากประเทศลาวก็มีระบบโควต้า
อืม อืม อืม
ถ้าผมได้มีโอกาสผมอยากจะปิดด่านซีลไปเลยแล้วก็ไม่ต้องให้เอาสินค้าเกษตรเข้ามาไม่ว่าจะเป็นมันหรือเป็นสินค้าเกษตรตัวอื่นๆจะผ่านประเทศเพื่อนบ้านหรืออะไรแบบนี้ครับ
ครับ ครับ ครับ
เรื่องเกษตรกรน่ะกับพื้นที่กับโรงงานผมมองว่ามันก็เป็นเหมือนอยู่อยู่มีอันนึงเหมือนเหมือนถ้าสมมติว่าไม่มีเกษตรกรโรงงานก็อยู่ไม่ได้
อืม
โอเค
ถ้ามีโรงงานไม่มีเกษตรกรโรงงานก็เป็นเศษเหล็ก
ครับ ครับ
คือ
ครับ
ทุกอย่างมันไปด้วยกันนะครับพี่ดนัยแต่ว่า
ครับครับเข้าใจเข้าใจ
เราก็มองว่ามันไม่ใช่แต่มีโรงงานอย่างเดียวมีมีแปรรูปอย่างอื่นด้วยมีข้าวมีมียางพาราตรงนั้น
ครับ ครับครับครับ
ครับเยอะเหมือนกันครับเกษตรกรคือเป็นหัวใจ
ครับครับ
ของอุบลครับ
ครับครับอธิษฐานตรงนี้ก็เพราะว่ามันเป็นธรรมชาติและมัน
ค่ะ
ครับ
และมันก็เป็นเรื่องธรรมดานะที่เจ้าของโรงแป้งมันกับชาวไร่มันสำปะหลังจะมีความผูกพันระหว่างกันค่อนข้าง
ครับ ครับ
ลึกซึ้งสักนิดหนึ่งเมื่อโรงแป้งส่งคนลงสมัครสสชาวไร่มันเขาก็เทใจให้ส่วนหนึ่งมันมีส่วนไหม
ผมมองว่าต่อให้เราทำโรงงานที่ไหนแต่ถ้าเราไม่ทำอะไรให้ให้ให้กับสังคมเลย
อืม ก็ไม่ได้
ไม่มีการดูแลไม่ได้ครับ
อืม
โอเคเข้าใจ
ก็ไม่คิดว่าจะมา
จะทำจะทำแต่
เข้าใจ
ง่าย
โรงงานก็ไม่ได้ต้องต้อง
โอเค
ๆอืม
ทำงานครับ
โอเคเอาเป็นว่าความเป็นเจ้าของโรงแป้งเนี่ยมันก็อาจจะเป็นทุนประเดิมเล็กน้อยนะ
อืม
เท่านั้นเองแต่ต้องทำอย่างอื่นด้วยต้อง
ครับ ครับ
อืม
ทำอย่างอื่นด้วย
ต้องทำครับแล้วก็ต้องทำให้ถูกด้วย
โอเคโอเค
นะครับครับ
คำถามถัดไปก็คือสสสสเขตของไทยรวมพลังไปโพลที่สุราษฎร์หนึ่งทำไมคุณป๋าชุมพลบ้านใหญ่สุราษฎร์ยอมส่งลูกสาวมาอยู่ด้วยเออทำไมแปลกใจ
มาลงไทยรวมพลัง
เอ่อสสจ๋าพี่จ๋าเนี่ย
ใช่ อืม
ผมรู้จักกับพี่จ๋ามาก่อนหน้านี้แล้ว
โอ้
หลายปีแล้วครับก็คือด้วยความที่ใช่ครับก็คือด้วยความที่ผมก็มีโอกาสไปสุราษฎร์ธานี
อ๋อหลายปีแล้วนะ อืม
ไปไปไปดูพื้นที่ไปอะไรอย่างเงี้ยครับ
ครับ
เราก็ไปนั่งคุยกันปรากฏว่าก็มีความคิดเหมือนกัน
ครับ
ก็คือเขาก็มีกลุ่มพลังสุราษฎร์ใช่ไหมครับ
อืมครับ
ผมก็เป็นไทรวมพลังอุบล
ครับ
เรามารวมกันก็มาเป็นไทยรวมพลังแบบนี้ครับคือคือด้วยความที่คิดเหมือนกันอยากทำท้องถิ่นให้ให้เริ่มจากจาก
อืม
ท้องถิ่นเล็กๆก่อนที่เราอยู่จริงๆซึ่งทางบ้านกาญจนาครับ
ครับ ครับ
ก็จะบอกว่าเป็นการเมืองแบบบ้านใหญ่ไหมมันก็ไม่ใช่หมดนะครับพี่ดนัยเพราะว่า
อืมอืมอืม
พี่จ๋าก็มีความคิดแบบของพี่จ๋าในการที่จะทำ
อืม
ดูแลเขตพื้นที่ของของเขา
อืม ครับ
อำเภอเวียงสะนะครับเขาก็
ครับ
ค่ะ
ทำของเขาเองเขาเขา
ครับครับ
มีสไตล์เลยครับเขาเรียกว่าคือพื้นฐานมาจากมาจากการเมืองที่ที่พ่อแม่ทำมาให้
ครับ ครับ ครับ
ค่ะ
แต่ถ้าสมมติว่าลูกไม่ทำอะไรเลยอาศัยแต่บารมีแม่ก็ไม่ได้แต่พี่จ๋าเป็นหนึ่งในตัวอย่างที่ทำให้ผมต้องต้องยอมรับเลยว่า
อืม อืม
คือเขาทำแบบใหม่จริงๆคือ
อืมอืม
ปรับเปลี่ยนวัฒนธรรมการเมืองที่ไม่ใช่แบบว่าเฮ้ยต้องมาเป็นแบบ
อืม อืม อืม
มารอมาอะไรแบบนี้เป็นเป็นเป็นอิทธิพลหรือเป็นการเมืองแบบแบบเก่าอะครับเป็นการเมืองแบบใหม่คือเอาท้องถิ่นมาพัฒนาให้
อืม อืม ครับ ครับ
ค่ะ
กับ
ครับ
กับบ้านเกิดตัวเองครับ
ครับ
อ่ะโอเค
ครับคำถามสุดท้ายครับกังฟูเขาชวนไปร่วมรัฐบาลจะไปไหม
ครับ ผมมองว่าวันนี้ครับที่มันเพิ่งเลือกตั้งมาได้ได้หนึ่งวันเนาะก็รอกกตประกาศผมก็อยากจะรอให้กกตประกาศเป็นอย่างเป็นทางการครับว่าว่ารับรองผลทั้งหมดแล้วว่าว่าจำนวนสสแต่ละพรรคมีเท่าไหร่
ครับ
พอเป็นทางการแล้วผมก็เชื่อว่า
ค่ะ
อืม
เดี๋ยวก็คงจะต้องมีการร่วมรัฐบาลโดยพรรคอันดับหนึ่ง
ครับ
ครับก็ต้องให้เกียรติพรรคอันดับหนึ่งครับ
โอเค
แต่เขาชวนก็ไปใช่ไหมคะ
ในการที่เขาจะต้องไปเชิญ
ถ้าเขาชวนก็ไปใช่ไหม
ไปใช่ไหมคะ เอาตรงๆเลย <laughs>
คือเดี๋ยวผมขอกลับไปถามคนในพื้นที่ก่อนแต่ถ้าหลักการของผมอะส่วนตัวของผมอะถ้าสมมติ
ชวน โอ้โห
ไปดีกว่า
ว่าพรรคไหนที่จะแก้ไขปัญหาโดยเฉพาะคนชายแดนให้กับเขาพรรคไหนที่จะแก้ปัญหาเรื่องเศรษฐกิจเรื่องปัญหาทุกอย่างที่มันหนักหนาสาหัสเหลือเกินตอนชายแดนเนี่ยผมก็มองว่าผมก็ยินดีครับแต่ต้อง
อ่ะ อ่ะ
โอเค
พูดคุยกันครับ
งั้นต้องร่วมรัฐบาลแล้วล่ะ ถ้าฟังแบบเนี้ย <laughs> ใช่ไหมคะ
พูดคุยกันพูดคุยกันกับคนในพื้นที่ครับพี่
ได้ค่ะ
โอเค
เราก็
ขอบคุณ
ต้องถามคนในพื้นที่ก่อน
เราเราเราก็เป็นพรรคเล็กเนาะ
ได้ค่ะ
ตอบแบบ
ใช่ครับ
ตอบแบบพระเอกเลยนะกังฟูต้องถามคนในพื้นที่ก่อนแม่
อ่า เอาไม่เป็นไร แต่ร่วมรัฐบาลแล้วได้ประโยชน์ที่บอกมาทั้งหมดครบจริงๆ อ่าขอบคุณนะคะ คุณกังฟูคะ
ครับครับพี่ดนัยครับพี่
ขอบคุณครับ
ค่ะ
อมรครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
หัวหน้าพรรคไทรวมพลังนะคะ คุณกังฟูค่ะ